อ๋อกำลังหาปลากันอยู่เหรอ
ใช่
เอาไปกินหรือไปทำอะไรครับ
เอาไปกิน
เอาไปกินนะฮะ เป็นปลาอะไรครับ
เป็นปลาทั่วไป
เป็นปลาทั่วไป โอ้ทุกทีน้ำมันจะเป็นสีแบบนี้หรือเปล่าฮะ
ฮะ
ทุกทีน้ำมันจะเป็นสีดำแบบนี้ไหม
เป็น
อ๋อเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
ใช่
อ๋อนั่นตรงนั้นคือว่าตกปลากันอยู่ ตอนนี้เจอน้องๆกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับในช่วงเย็นเนี่ยเขา กำลังมาตกปลากัน ที่คลองสาธารณะแห่งหนึ่งในพื้นที่นะครับเพราะว่าฝั่งด้านที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ยคือเขาปิดทางนะ สัญจรได้ทางเดียวคืออีกฝั่งด้านหนึ่งนะให้ดู อีกด้านหนึ่งสัญจรได้แต่ด้านนี้เขาปิดทางกันไม่แน่ใจว่าเกิดจากการทรุดตัว ของพื้นที่หรือไม่นะครับเพราะว่าก็พยายามสอบถามอยู่คือมันจะทรุดตัวทั้งสองฝั่งในฝั่งนี้ กับฝั่งด้านนู้นนะฮะ แล้วก็มีตรงจุดนั้นอีกที่เราเห็นนะตรงนั้นก็ทรุดตัวนะตรงนั้นทรุดตัวลง แล้วบังเอิญว่าตอนนี้ผมเดินมาสำรวจเนี่ยเจอน้องๆกลุ่มนี้ กำลังอยู่ใต้สะพานก็เลยสอบถามเขาว่าทำอะไรกันอยู่บอกว่ามาตกปลา นะถามว่าปลาอะไรก็ปลาทั่วไป นะฮะแล้วถามว่าได้แล้วหรือยังบอกได้บ้างแล้วนะในผมกำลังส่องอยู่ว่าเขาได้ปลาอะไรนะฮะ โอ้ได้แล้วเหรอ
มีปลา
นี่ปลานี่คือปลาอะไรครับ
ไม่รู้ปลาอะไร
ไม่รู้ แต่ว่าเอาไปทำอะไรกินฮะ
เอาไปทอด
เอาไปทอดกินเหรอครับ
ใช่
โอ้เป็นอาหารเย็นเหรอ
ใช่ใช่
ตกทุกวันไหมอะ
ทุกวัน
ตกทุกวันได้ทุกวันเลย
ใช่
แล้วนี่คือเราตกตั้งแต่แบบ ก่อนน้ำท่วมหรือว่าหลังน้ำท่วมเนี่ย
ก่อนน้ำท่วม
อ๋อก่อนน้ำท่วมก็ตก
ใช่
อ๋อเป็นวิถีชีวิตของน้องๆเหรอ
ใช่ใช่
เป็นประจำอยู่แล้วเหรอ
ใช่
อ๋อเบื่อเบื่อก็เลยมาตกปลา
ใช่
พี่ลงไปดูได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
ต้องปีน
ลองกระโดดก็ได้
ตรงไหนเนี่ย
นะ
โอ้นู่นได้แล้วนะฮะได้มาอีกตัวหนึ่งละตัวเล็กๆ แล้วเอาไปทอดกินที่บ้านไหนอะ
บ้านนู้น
บ้านนู้นเหรออ๋อแล้วใครเป็นคนทอดนะอย่างนี้
แม่เขา
อ๋อแม่เขาเป็นคนทอดให้แม่ของน้องเขาเป็นคนทอดให้
ใช่ ใช่
แม่น้องเสื้อดำก็เป็นคนทอดให้นะ อายุเท่าไหร่กันเนี่ยครับ
มี 14ขึ้นไป
14โอ้เดี๋ยววันเด็กปีนี้เนี่ยพวกเราคาดหวังไงบ้าง
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเหรอ แล้วทุกทีวันเด็กเราได้ไปร่วมกิจกรรมด้วยไหม ทำไมฮะ
ไม่รู้จะไปที่ไหน
อ๋อไม่รู้ไปที่ไหนเหรอ คือเขาไม่ได้จัดให้หรือว่ายังไงฮะ
จัด
อ๋อจัดเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้จะไปที่ไหน
ใช่
ปกติที่พี่อยู่กรุงเทพอะคือ เห็นเด็กๆเขาจะไปดูแบบพวกเครื่องบินพวกอะไรกันเนี่ยเราชอบไปดูไหม
ชอบ
อ๋อชอบเหมือนกันที่นี่เขามีจัดให้ดูไหม
ไม่
อ๋อไม่มีเหรอแต่อยากดูไหม
อยาก
อ๋ออยากดูเหมือนกันใช่ไหมฮะ วันเด็กเนี่ยถ้าเกิดขอได้สักอย่างหนึ่งอยากได้อะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อไม่รู้เหมือนกันเนาะ ลำบากหน่อย ตอนนี้ผมอยู่ที่ระแงะนราธิวาสนะครับ โอ๊ยหน้ามืด
ไป
นั้นเบ็ดคือก็ทำกันเองใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ จากธรรมชาติเลย น้องๆกลุ่มหนึ่งที่ระแงะนราธิวาสนะครับ คือหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยเขาก็พยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติฮะตอนนี้เนี่ยเขากำลังพาเราไปดู บ้านของพวกเขาฮะก็จะเป็นตัวแทนของน้องกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าน้ำมันพัดไปนะครับ ก็เกิดความเสียหายรอการฟื้นฟูอยู่แต่ว่าดู สภาพจิตใจเขาเนี่ยก็เริ่มกลับมากันแล้วเด็กๆนี่นะฮะ นี่เดี๋ยวจะไปบ้านใครนะครับ
บ้านเพื่อน
บ้านเพื่อน
คน
บ้านเพื่อนนี่เป็นยังไงคือ หลังจากที่น้ำมานี่เป็นยังไงบ้างวันนั้นเราจำได้ไหม
ไม่ค่อยจำได้
เพราะว่าอะไรมันแรงเหรอ
ใช่
แรงมากเลย
ใช่
ต้องขึ้นมาอยู่บนถนน
ใช่
อ๋ออยู่บนนี้กันเลย ตอนนี้คือว่าเริ่มกลับมากันแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ชอบ ฮะ
ตอนนี้เริ่มกลับมากันแล้วเนาะ
อะไร ใช่
กลับเข้าบ้านกันฟื้นฟูกันแล้ว
ใช่ นั่น ทางหลังหมดเลย
โอ้นี่เหรอ
บ้านนี้นี่
เอาพี่มาดูรอบหนึ่งนะบ้านหลังนี้ บ้านนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อตอน สายๆพี่มาดูรอบหนึ่งสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ครับ มารอบหนึ่งนะน่าจะเจอพี่คนไหนที่กำลังทุบอยู่ใช่ไหม อ๋อบ้านของพี่เนาะ ดีผมเจอน้องๆที่สะพานเมื่อกี้นี้ เลยเขาพามาดูหน่อยเพราะเดี๋ยวมีทีมเข้าไปรายงานด้านใน โอ้ขอมาดูวิถีชีวิตตอนค่ำคืนว่าอยู่กันยังไงหน่อยเนาะนี่ก็กำลังทำอะไรอยู่กิน เครื่องดื่มกัน น้ำชามาฮะวันนี้บ้านของพี่ใช่ไหมฮะ อ๋อแล้วลูกคนไหนลูกชายคน นี้อ๋อที่บอกว่าไปหาปลา
สองคน
แล้วเอามาทอดกินนี่เหรอ เหรอ โอ้ จริงไหมเนี่ยหรือว่าอามพี่เนี่ย
ตัวนี้ขบวนนี้ นะ ตะปูนะนางใครนะ
เออ
นาง มา
โอ้
เท่าเอวค่ะ
เออ
ขึ้นถึงไอ้ตะปู
ครับผม
โอ้ขนาดเราอยู่ด้านบนแล้วเนี่ยคือยังเท่าเอวเลยเหรอ
แค่เอวค่ะ
โอ้
แม่ก็พิการด้วยขบวนนี้ต้อง อุ้มไหมอุ้มขบวน
อะไรอ่ะ
อืม
มีแม่อยู่ขบวนแม่เราพิการ
มีผู้สูงวัยอยู่ด้านบนด้วย
ครับผม
อ๋อ ที่ตะปูเนี่ยที่เห็นนี่คือที่เขาตอกนี่ใช่ไหมฮะ
เออครับ
ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชม คือตะปูด้านนู้นเนี่ยคือน้ำสูงขึ้นไปอีก ขนาดคนยืนแล้วเนี่ยคือว่ายังเป็นเท่าเอวของชาวบ้าน
Barang habis dah mah.
โอ้เขาบอกว่าหนักที่สุดในรอบอะไร100 ปีเหรอ
100 ปีค่ะ
โอ้
ไม่เคยเลยแบบนี้ไม่เคย
ไม่เคยเจอมาก่อนอย่างนี้
ไม่เคยเลย
พี่ไปเห็นน้องกลุ่มน้องๆเนี่ยเขาไปตกปลาไง
ใช่ใช่
แล้วเขาบอกว่าเอามาทอดกินเหรอ โอ้
เล่นได้แก่
<laughs> นี่น้องกลุ่มนี้เนี่ยพามา
กลุ่มนู้นอย่าไปตกตรงนู้นเมื่อกี้นี่ได้ปลาใหญ่เลยเนอะ
ได้ปลาใหญ่เลย
ปลาเกวบเรียกไหม ปลาดุกใหญ่ได้ใหญ่
เก็บไว้ช่อน
ปลาช่อน
อ๋อได้ปลาช่อนเลยเหรอ
ใช่
แล้วอย่างนี้คือเด็กๆต้องปรับตัวอะไรกันเยอะไหมจ๊ะ
ก็เยอะสมควรค่ะ เพราะว่าบางคนไม่มีบ้านด้วย
บางคนไม่มีบ้าน
ใช่ค่ะ บางคนก็มาอยู่บาลาโซค่ะ
บาลาซอนี่คือ
ก็คือมัสยิด
อ๋อเป็นมัสยิด
ค่ะ
อ๋อ ช่วยกันพูดได้นะไม่ต้องเขินพี่อยากจะสื่อสารไปให้กับคนภายนอกเขารู้ ว่าพวกเราเนี่ยเด็กๆเนี่ยอยู่กันยังไงเนาะผู้ใหญ่อยู่กันยังไงนี่ปลา อ๋อนี่ล่าสุดที่ไปตกมานี่
ใช่สองตัว
ใช่ไหม ได้2 ตัว แล้วเดี๋ยวใครจะเป็นคนทอดให้วันนี้ ไม่มี <laughs> ฮะ